ในยุคสมัยที่เข็มนาฬิกาหมุนวนด้วยความเร่งรีบ เสียงเรียกเข้าของโทรศัพท์ดังแข่งกับเสียงเต้นของหัวใจ และภาระหน้าที่ถาโถมเข้ามาดุจคลื่นยักษ์สึนามิ คำถามหนึ่งที่มักดังก้องอยู่ในใจของผู้คนเสมอคือ ชีวิตวุ่นวายขนาดนี้ จะเอาเวลาที่ไหนไปปฏิบัติธรรม ความคิดที่ว่าการปฏิบัติธรรมต้องหมายถึงการปลีกตัวออกจากโลก ไปนุ่งขาวห่มขาว นั่งหลับตาในป่าเขา หรือต้องจัดสรรเวลาพิเศษวันละหลายชั่วโมง เพื่อเดินจงกรม เป็นกำแพงสูงตระหง่านที่กั้นขวางคนจำนวนมากให้ออกห่างจากรสชาติแห่งความสงบเย็น ทั้งที่ความจริงแล้ว ธรรมะมิใช่สิ่งที่แยกขาดจากชีวิต และการปฏิบัติธรรมก็มิใช่กิจกรรมพิเศษที่ต้องทำในสถานที่เฉพาะเจาะจง แต่คือลมหายใจ คือการเคลื่อนไหว และคือทุกจังหวะชีวิตที่ดำเนินไปในแต่ละวัน หากเข้าใจแก่นแท้ของคำว่า มหาสติปัฏฐานอย่างถ่องแท้ จะพบว่าห้องปฏิบัติธรรมที่ใหญ่ที่สุด ดีที่สุด และท้าทายที่สุด ก็คือชีวิตประจำวันของทุกคนนั่นเอง หัวใจสำคัญของการปฏิบัติธรรมในรูปแบบของมหาสติปัฏฐานนั้น มิได้อยู่ที่รูปแบบภายนอก แต่อยู่ที่คุณภาพของจิตภายใน นั่นคือการมีสติ หรือความระลึกรู้ และสัมปชัญญะ หรือความรู้ตัวทั่วพร้อม ในทุกอิริยาบถและการกระทำ พระพุทธองค์มิได้ทรงสอนให้ทิ้งการงาน เพื่อมานั่งหลับตาเพียงอย่างเดียว แต่ทรงสอนให้เติมความรู้ตัวลงไปในทุกการกระทำ ไม่ว่าจะยืน เดิน นั่ง นอน กิน ดื่ม พูด คิด หรือแม้กระทั่งการถ่ายอุจจาระปัสสาวะ การเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันให้เป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ทางจิตวิญญาณ จึงเริ่มต้นได้ทันทีตั้งแต่วินาทีแรกที่ลืมตาตื่น โดยไม่ต้องรอเวลาว่าง และไม่ต้องรอวันหยุด เมื่อแสงแรกของวันใหม่มาเยือน วินาทีที่ความรู้สึกตัวกลับคืนสู่ร่าง แทนที่จะรีบคว้าโทรศัพท์มาเช็คข่าวสาร หรือปล่อยให้ความกังวลเรื่องงานถาโถมเข้ามา ให้ลองตั้งสติกำหนดรู้ว่า ตื่นแล้ว รู้สึกตัวที่ร่างกายที่กำลังนอนราบอยู่ รู้สึกถึงลมหายใจที่เข้าและออก การขยับกายลุกขึ้นจากที่นอน ก็ให้ทำด้วยความรู้สึกตัว รู้ว่าแขนขยับ รู้ว่าขาก้าวลงแตะพื้น สัมผัสของฝ่าเท้าที่กระทบความเย็นของพื้นห้อง คือจุดเริ่มต้นของการเดินจงกรมในชีวิตจริง การเดินไปห้องน้ำมิใช่การเดินด้วยความเหม่อลอย แต่เป็นการเดินด้วยความรู้สึกตัวในทุกย่างก้าว ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ หรือเพียงแค่รู้ว่ามีการเคลื่อนไหวของรูปกาย
ในห้องน้ำ กิจวัตรที่ดูเหมือนไร้สาระและทำไปตามความเคยชิน สามารถเปลี่ยนเป็นการเจริญสติที่ลึกซึ้งได้ เมื่อมือหยิบแปรงสีฟัน ให้รู้ที่สัมผัส เมื่อบีบยาสีฟัน ให้รู้ที่น้ำหนักมือ เมื่อแปรงฟัน ให้รู้ถึงการเคลื่อนไหวของมือ และการกระทบกันของแปรงกับฟัน รสชาติของยาสีฟัน ความเย็นของน้ำที่กลั้วปาก ทุกผัสสะที่เกิดขึ้น คือสภาวะธรรมที่ปรากฏให้เห็นความเป็นจริงของรูปนาม การอาบน้ำมิใช่เพียงการชำระล้างคราบไคลทางกาย แต่เป็นการชำระล้างจิตใจด้วยวารีแห่งสติ สัมผัสของน้ำที่กระทบผิว ความรู้สึกร้อนหรือเย็น การถูสบู่ การเคลื่อนไหวของมือที่ขัดถูร่างกาย ทุกขณะจิตที่จดจ่ออยู่กับการกระทำตรงหน้า คือการตัดขาดจากความคิดฟุ้งซ่านในอดีตและอนาคต นำจิตกลับมาตั้งมั่นอยู่ที่ฐานกายในปัจจุบันขณะ
การรับประทานอาหาร กิจกรรมที่มนุษย์มักทำไปพร้อมกับการดูหน้าจอโทรศัพท์ หรือพูดคุยสังสรรค์ จนหลงลืมรสชาติที่แท้จริงของอาหาร สามารถพลิกกลับมาเป็นการปฏิบัติกรรมฐานได้ เรียกว่า อาหาเรปฏิกูลสัญญา หรือเพียงแค่การมีสติในการกิน เริ่มตั้งแต่การมองเห็นอาหาร การตักอาหารเข้าปาก รู้รสเปรี้ยว หวาน มัน เค็ม ที่กระทบลิ้น รู้จังหวะการเคี้ยว การกลืน และความรู้สึกอิ่ม การกินด้วยความรู้ตัวเช่นนี้ นอกจากจะทำให้จิตเป็นสมาธิแล้ว ยังช่วยให้สุขภาพกายดีขึ้น เพราะรู้ประมาณในการกิน ไม่กินด้วยความโลภ หรือกินด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัว การเดินทางไปทำงานท่ามกลางการจราจรที่ติดขัด หรือผู้คนที่เบียดเสียดในระบบขนส่งสาธารณะ มักเป็นช่วงเวลาที่ความหงุดหงิดงุ่นง่านทำงานอย่างเต็มที่ แต่นี่คือสนามสอบอารมณ์ชั้นเลิศ หากเปลี่ยนจากการส่งจิตออกนอกไปเพ่งโทษรถคันข้างหน้า หรือหงุดหงิดกับความล่าช้า ให้ย้อนกลับมาดูที่ใจตนเอง เห็นความร้อนรนที่เกิดขึ้น เห็นความอยากที่จะไปให้ถึงเร็วๆ เห็นความไม่พอใจที่ไม่ได้ดั่งใจ หรือหากยืนอยู่บนรถไฟฟ้า ให้กำหนดรู้ที่การทรงตัว รู้แรงเหวี่ยง รู้การเกร็งของกล้ามเนื้อขา การเปลี่ยนวิกฤตของการรอคอยให้เป็นโอกาสของการดูจิต จะทำให้ช่วงเวลาที่เคยสูญเปล่า กลายเป็นช่วงเวลาแห่งการสะสมแต้มบุญทางใจ ในที่ทำงาน สถานที่ที่เต็มไปด้วยความกดดันและความรับผิดชอบ การเจริญสติสามารถแทรกซึมอยู่ในทุกกิจกรรม การพิมพ์งาน สัมผัสแป้นพิมพ์ก็รู้ การหยิบจับเอกสารก็รู้ การเดินไปถ่ายเอกสารก็รู้ หรือแม้แต่การรับฟังเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านาย ก็ให้ฟังด้วยสติ ฟังเพียงเพื่อให้ได้ยินเสียงและจับใจความ โดยไม่รีบปรุงแต่งตัดสิน หรือเตรียมคำพูดสวนกลับในใจ การฟังด้วยความว่างและรู้ตัว จะทำให้เกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และลดความขัดแย้งที่เกิดจากอารมณ์ได้ เมื่อต้องเผชิญกับปัญหาที่แก้ไม่ตก แทนที่จะจมอยู่กับความเครียด ให้ถอยออกมาหนึ่งก้าว กลับมารู้ลมหายใจเข้าออกสักครู่ ให้จิตได้พักจากความคิดที่หมุนวน เมื่อใจสงบลง ปัญญาที่จะใช้แก้ปัญหาจะผุดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ แม้ยามกลับถึงบ้าน การทำงานบ้าน การกวาดพื้น ถูพื้น ล้างจาน หรือซักผ้า กิจกรรมที่หลายคนเบื่อหน่าย แท้จริงแล้วคือการปฏิบัติธรรมในรูปแบบของการเคลื่อนไหว กวาดบ้านก็เหมือนกวาดกิเลสในใจ ถูพื้นก็เหมือนขัดเกลาใจให้สะอาด การจดจ่ออยู่กับการเคลื่อนไหวของไม้กวาดหรือผ้าขี้ริ้ว จะทำให้จิตเกิดสมาธิชั่วขณะที่ต่อเนื่อง หรือขณิกสมาธิ ซึ่งมีพลังในการชำระล้างความเหนื่อยล้าทางใจได้ดียิ่งกว่าการนอนเฉยๆ การทำกิจวัตรเหล่านี้ด้วยความรู้ตัว จะเปลี่ยนความรู้สึกว่าเป็นภาระ ให้กลายเป็นหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ของการดูแลรักษาที่อยู่อาศัย และดูแลรักษาใจตนเองไปพร้อมกัน
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน คือความสม่ำเสมอและความต่อเนื่อง ไม่จำเป็นต้องทำให้เคร่งเครียดหรือเกร็งจนเกินไป ให้ทำด้วยความผ่อนคลาย แต่มีความเพียรระลึกรู้อยู่เนืองๆ เผลอไปคิดก็ให้รู้ว่าเผลอ แล้วกลับมารู้สึกตัวใหม่ ไม่ต้องตำหนิตนเองที่เผลอบ่อย เพราะธรรมชาติของจิตย่อมไหลลงต่ำ และท่องเที่ยวไปตามความเคยชิน หน้าที่ของผู้ปฏิบัติ คือการเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน คอยสังเกตกายและใจทำงานไปตามความเป็นจริง
การปฏิบัติเช่นนี้ไม่ต้องใช้เวลาเพิ่มแม้แต่นาทีเดียว เพราะทำซ้อนลงไปในเวลาของชีวิตที่ดำเนินอยู่แล้ว ไม่ต้องรอให้เกษียณ ไม่ต้องรอให้รวย หรือไม่ต้องรอให้ว่าง เพราะความวุ่นวายนั่นแหละคือแบบฝึกหัด ความกระทบกระทั่งคือบททดสอบ และทุกอิริยาบถคือการปฏิบัติ ผลลัพธ์ที่ได้จะไม่ใช่เพียงความสงบที่เกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราวในวัด แต่จะเป็นความมั่นคงทางอารมณ์ สติปัญญาที่แหลมคมในการแก้ปัญหาชีวิต และความสุขที่เย็นฉ่ำที่สามารถพกติดตัวไปได้ทุกที่ทุกเวลา ชีวิตที่ประกอบด้วยสติ จะเป็นชีวิตที่ตื่นรู้และมีคุณค่าในทุกๆลมหายใจเข้าออก และนี่คือวิถีแห่งมหาสติปัฏฐานที่แท้จริง ที่ทำให้โลกทั้งใบกลายเป็นลานปฏิบัติธรรมอันกว้างใหญ่ไพศาล ไร้ขอบเขตจำกัดของกาลเวลาและสถานที่
หากแสงแห่งธรรมะในคลิปนี้ได้ช่วยปลดเปลื้องความหนักอึ้งในใจของคุณได้แม้เพียงเสี้ยวเดียว ก็จงอย่าปล่อยให้ความสงบนี้จางหายไปนะคะ เพราะการเดินทางสู่ปัญญาที่แท้จริง ต้องมีการสะสมอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะเดินหน้าสู่ชีวิตที่เบาและมีสติอย่างยั่งยืน โปรดอย่าพลาดการเรียนรู้ครั้งต่อไป ขอให้ท่านผู้ฟังกดติดตาม Subscribe ช่องมุมคิดพุทธธรรมไว้เลยค่ะ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นเสบียงคลังทางใจ ที่จะนำพาคุณสู่ความสุขที่มั่นคง และได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับพลังใจดีๆ ในทุกเช้าวันใหม่ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วมฟังธรรมะในคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสบายใจนะคะ สาธุ